สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องดามาตามแม่ไพพี่น้อง แม่ไฟฝันคักฝันแน่พี่น้องฝันว่าฝันเห็นยายเสาพี่น้องฝันว่าเลขยายเสาบอกเลข ออกแล้วพี่น้องเลขออก2ตัวหางเดียวพี่น้อง ตื่นเช้ามาเพิ่นก็ยังบ่แล้วพี่น้องเพิ่นคาใจเพิ่นก็ไปตามหายายเสาพี่น้อง ไปถามพี่น้องเพิ่นจนขนลุกขนพองพี่น้องเพิ่นบอกว่า ในความฝันกับเป็นจริงเลขตัวเดียวกันพี่น้อง และเพิ่นก็เลยบอกว่าแนะนำให้ไปซื้อลาวกันเด้อพี่น้องเด้อไปกินตำลาวก่อนพี่น้องวันนี้วันจันทร์วันที่ 27 ตุลาคม 68 พี่น้องเอ้าเฮาก็ไป รับฟังว่าเพิ่นฝันจังไดพี่น้องไปเลยค่ะมื้อนี้มาตามแม่ไพพี่น้อง ตามแม่ไพวันที่ 27 พี่น้อง วันนี้วันที่ 27 วันจันทร์พี่น้อง คลิปนี้จะเป็นเลขลาวเนาะแม่เนาะเอาเลขลาวไปก่อน
จ้ะ เอาเลขลาวก่อนไทยมันบ่ทันนั่น
จ้ะ มาถามเพิ่นเพิ่นเลยว่าฝันพี่น้องก็เลยว่า แต่ว่าให้ไปเล่นลาวก่อนเพิ่นว่าพี่น้องเดี๋ยวเลขไทยเดี๋ยวโค้งสุดท้ายแม่น้องดาสิมาตามอีกพี่น้อง
แม่น
ฝันจังได้แม่เรา FC ฟังดู
ฝันว่าแม่ยายเสามาบอกเป็นโต
เสาได้หยัง
เสา ธง
เพิ่นเสียแล้วบ่จ๊ะ
บ่
อ๋อเพิ่นยังเป็นอยู่
เพิ่นบ่ทันเสียเพิ่นยังบอก ไปเฮียนเพิ่น สิไปถามเรื่องเลขนี่ล่ะ
จ้ะ จ้ะ
ย่างไปแล้วพ่อใหญ่ทงเพิ่นนั่งอยู่ในเฮียนนั่งอยู่ในเฮียนเปิดวิทยุฟังเลขนั่นล่ะเพิ่นก็ได้ พ่อใหญ่ทงเลขออกไปถามเพิ่น
จ้ะ
บ่ว่าทันออกเขากำลังทวนอยู่ เพิ่นก็วิทยุเฮียงข้างเพิ่นเพิ่นนั่งก็เลยเข้าไปก็ทวนอีหลีนั่นล่ะ
อืม จ้ะ
เลยออกมาแม่ย่าออกจากในเฮียนออกจากเพิ่นมา ทางแม่ยายเสาตากผ้าอยู่ทางนอกเมียเพิ่นนั่น
จ้ะ
ก็เลยว่าบ่ออกจั่งใดมันออกแล้วแหม52เอ้า
อ๋อ
อันพ่อใหญ่ทองคือว่าทันออกแม่ยายเสา พ่อใหญ่ทองว่าอั่นถ้าเขาทวนอยู่ มันออกแล้ว52ว่าซั่นว่าอันคู่หนึ่งเอา
อืม
คู่หนึ่งเอา76อันคู่หนึ่งเอา67เด้อว่าจั่งซี้
ยังก็แม่แรกๆเพิ่นบอกว่า52แม่นบ่จ๊ะ
52
ออกแล้ว52แม่นบ่จ๊ะ
มันออกแล้ว52 ไผว่าซั่นว่า
อืม จ้ะ
เพิ่นว่าเด้แม่ยายเสาว่า
จ้ะ อืม
บัดนี้อั่นพ่อใหญ่ทองมันบ่ทันได้ออกเลขอันนี้นั่นคันเขาต้องโทรหากันซะก่อนเด้มันจั่งออกมันออกยาก
จ้ะ
พ่อใหญ่ทองว่าเขาทวนอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
มันบ่ทันออกพ่อใหญ่ทองว่า
จ้ะ
บัดนี้แม่เลยให้เมียพ่อใหญ่เลขว่าพ่อใหญ่ทองบ่ทันออกเพิ่นสิว่าให้เขาโทรมาก่อนวิทยุเพิ่นก็เปิดทวนเลขอีหลีเด้เข้าหูย่านี่ ไล่เลขอยู่วิทยุเพิ่นก็ได้เอาไว้ตั้งทางข้าง
จ้ะ
เพิ่นก็เปิดบักแฮงเพื่ออันนี้เขาทวนอยู่นี่ได้ยินบ่ บ่ทันได้ออก บัดนี้เสาแล้วเอ้าบ่มันออกก็ได้ละ52 52กับ67นี่เพิ่นนะ
อ๋อ52กับ 67จ้ะ52กับ67เด้อพี่น้องเด้อ
ว่าจั่งซี้ล่ะ
อ๋อแต่ฟังก็คักแต่บ่ได้บอกบนบอกลางไว้บ่มีแต่บอกแต่52กับ67แม่นบ่จ๊ะ
เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะบ่ได้ว่าลาง
จ้ะ
บอกยามใดก็บ่ว่าลางผู้ใดก็ได้
อืมจ้ะจ้ะ
เพิ่นว่าแต่ว่า52มื้อเช้าเพิ่นแม่ไปถามแต่เช้าๆหั้น
จ้ะ
ตี 5นี่แหม แม่ฝัน แม่ฝันว่าเบอร์โทรศัพท์แม่เพิ่นเลยบอกมื้อเช้าไปถามเพิ่นแต่ดึกๆอันเบอร์โทรศัพท์อันของพ่อใหญ่ทงนั่น81
จ้า81
บัดนี้อันเบอร์ของแม่ยายเสานั่น52
โอ้มันก็อันเดียวกันตัวนี้
เออ52มันได้แล้วนั่น
จ้าจ้า
เออ
52ได้แล้วพี่น้อง
อันเบอร์โทรศัพท์พ่อใหญ่ทง 81เพิ่นว่านั่นของเพิ่น52บัดนี้กับหมู่2อีกเด้
จ้า จ้า
แม่นมันก็เลยสิเข้ากัน
แม่นแม่นเข้ากันอยู่เลยเนี่ย
เพิ่นออกปากเพิ่นฮ้องบักแฮงมันเด้ว่า 52อันแม่ยายเสามันออกไปเลยมันออกแล้ว52เอ้าแม่ผู้แม่ให้เมียขึ้นว่ามันเลขออกอีหลีว่าเลขออกแล้วแหม
จ้า จ้า
ว่ามันออกอีหลีแม่ให้แม่ขึ้นลุกขึ้นมาเขาก็ว่ามื้ออื่นนี่เลขออกว่าได้ว่ามันเลขออก
จ้าจ้าโอ้ฝันกับพี่น้องเนาะ
อ้ายออกแล้ว
คือว่ายังไงว่าแม่ไพ่เพิ่นฝันพี่น้องฝันว่าคุณยายเสาคนข้างบ้านนั่นแหละพี่น้องเพิ่นยังบ่ทันเสียชีวิตดอกพี่น้องเพิ่นในความฝันว่า เลขออกแล้วเพิ่นบ่แม่เลขออกแล้ว52แม่ในสามคู่นี่แม่มักตัวใดระหว่าง52
แม่น ระหว่าง52แม่ก็มักนี่ล่ะแม่นี่ล่ะ
เน้น 52เนาะเพราะว่าแม่เว้าแม่ที่ย้ำอยู่ว่าตัวนี้พี่น้อง
แม่น แม่น
เน้นเด้อพี่น้องเด้อนี่พี่น้องเน้น52แต่ว่าถ้าผู้ใดมักอยากซื้อเบิดก็ได้พี่น้องบ่ว่ากัน
อันให้มื้อวานก็อย่าถิ่มล่ะ
จ้า
อันมื้อคืนวานน่ะ
เมื่อวานเด้อพี่น้องเด้อ
ก็อย่าถิ่มเด้อพิจารณาเบิ่งเอา
เมื่อวานนี่เพิ่นให้แม่น้องดาเพิ่นให้
เออคัดเบิ่งเอา
จ้าเดี๋ยวเด้อเมื่อวานเพิ่นให้56
พิจารณาเบิ่งเอา
56 กับ06เนาะแม่เนาะ
56กับ 06แม่น
มักกะจัดบ่มักกะเบิ่งเป็นกำลังใจให้กันบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้อง
พิจารณาเบิ่งเอา นั่นล่ะพิจารณาเบิ่งเอา
เอาพี่น้องสรุปเลขของแม่ไพพี่น้องแม่ไฟเพิ่นก็ฝันบ่หลายพี่น้องเพิ่นฝันน้อยๆเพิ่นฝันว่าแม่เสาพี่น้องแม่เสาคนข้างบ้านนี่แหละพี่น้องเพิ่นบอกไปถามว่า
เพิ่นก็อยู่หมู่ 2เด้
เป็นนางฟังคล้ายๆว่าเป็นนางฟังเลขนำกันเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ไปรุ่นเลขนำกันพี่น้องไปแล้วแม่ไพบอกว่า ถามไปถามมาเลขออกหยัง อันแม่เสาเพิ่นเลยตะโกนบอกว่าเลขออก52ส่วนผัวเพิ่นบอกว่าพ่อบ้านเพิ่นยังบอกว่าเลขยังทันออกก็ยังทวนกันอยู่แบบนี้พี่น้องแต่แน่ๆเลขออกไปแล้ว52กับ67พี่น้องแต่ตื่นเช้ามาแม่ไพเพิ่นก็เลยยังคาใจเพิ่นเลยไปถามพี่น้องไปถามเจ้าโตของเพิ่นที่เพิ่นฝันถึงพี่น้อง
ถามแต่เช้าๆพุ่นน่ะ
ไปถามคุณยายเสากับแฟนคุณยายเสาเพิ่นก็บอกว่า เบอร์โทรศัพท์ของอันพ่อบ้านคุณยายเสา81ลงท้ายด้วย81ส่วนของคุณยายเสาลงท้ายด้วย52แม่ไพเพิ่นก็เลย มักคักมากแน่52เน้น52พี่น้องส่วน56กับ06นี่คือเป็นความฝันของวันก่อนพี่น้องแต่ว่าแม่ไพบอกบ่แน่มันอาจสิมาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะพอแม่ไพเพิ่นฝัน คืนก่อนนี่มีผู้ชายมาเขียนให้5606พี่น้อง แต่แน่ๆแม่ไพ่บอก3คู่นี่เพิ่นมักคักมักแน่อยู่นี่มัก52เน้น52พี่น้อง แต่แม่น้องด้าว่า
ว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อสุดท้ายมื้อออก
แม่นบ่แม่
มื้อนี้มันเป็นมื้อเลขออกเด้
โอ้มื้อนี้เป็นวันจันทร์พี่น้องวันจันทร์วันที่27เลขนี้แนะนำให้ไปกินตำลาวก่อนพี่น้องไปเพื่อนบ้านก่อนไปเล่นเพื่อนบ้านก่อนแล้วจัง
วันจันทร์
ถ้า จังได้กับแนวโค้งสุดท้ายแม่น้องดามาตามเพิ่นอีกที่นึงพี่น้องเลขไทยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ตามไทยเดี๋ยวแม่น้องดามาตามอีกรอบนึงแต่แน่ๆจ้ะเพิ่นอยู่หมู่2พุ่นนะ
เพิ่นก็อยู่หมู่2ซ้ำมื้อนี้ล่ะ หมู่2
แม่อยู่หมู่9เนาะจ้ะเนาะ
จ้ะ
เพิ่นว่าฝันคักฝันแหน่ฝันจำได้ก็คักตื่นมาก็ยังจำได้5267พี่น้องตื่นเช้ามายังบ่แล้วยังนำไปถามเขาเจ้าอีกพี่น้องไปถามคนที่เพิ่นฝันเห็นนะเพิ่นก็บอกว่าเลขบ้านเพิ่นก็52บ่แม่
แม่เสาอยู่หมู่ 2 แม่น
เลขบ้านเพิ่นที่เพิ่นฝันเกี่ยวพี่น้องแม่ไฟฝันเกี่ยวกับคุณยายเสาเลขบ้านก็52เพิ่นบอกเลขก็52พี่น้องเบอร์โทรศัพท์คุณยายเสาก็52แม่ไพก็เลยเน้น52เด้อพี่น้องเด้อ
81คือของพญาทง
81คือเป็นเบอร์โทรของเพราะว่าในความฝันมีพ่อบ้านมีแม่บ้านพี่น้องเพิ่นก็เลยอยากบ่อยากให้ คาดเคลื่อนอยากให้เป๊ะๆเลยพี่น้องอยากให้ ว่ายังไงว่าฝันเห็นทั้งผัวทั้งเมียเนาะแม่เนาะ
แม่น
แต่ว่าส่วนข้างล่าง FC จะโอ้เลขคือหลายแท้พี่น้องเลขข้างล่างเลข56กับ06คือเป็นเลขที่คุณยายไพเพิ่นฝันพี่น้องฝันตั้งแต่มื้อก่อนพี่น้องฝันว่ามีผู้ชายมาบอกเลขเขียนเลขให้เลยพี่น้องเขียนเป็นตัวเลขให้เลย5606แม่เพิ่นเลยว่ามันยังบ่ทันออกให้ตามเนาะแม่เนาะบ่แน่อาจสิมามื้อนี้ก็ได้จ้ะเพราะว่า
จ้ะ มื้อวานนี่ล่ะ เรียนกันเรียนมื้อคืนคืน
จะเรียนกันเพิ่นเป็นคนฝันทุกคืนพี่น้องแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเพิ่นฝันคืนสุดท้ายที่แม่ของดาว่าพี่น้อง เพิ่นก็ว่าคือเลขออกไวไงพี่น้องเพิ่นก็เลยฝันเพิ่นมั่นใจ52เด้อพี่น้องเด้อเน้น52พี่น้องแต่ว่า FC ก็ซื้อไปนำ52 67 81นำเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าให้ลงน้ำหนัก ลงหลายๆคือ52นะคะ เอาขอบคุณคุณยายไพหลายๆแม่ไพหลายๆที่ให้แนวทางขอให้ FC มีโชคมีลาภ วันที่27วันนี้วันที่27วันจันทร์นะคะวันจันทร์วัน เดือนตุลาคม68ขอให้ FC มีโชคมีลาภกับเลขลาวนะคะลาวพัฒนาเย็นนี้ สองทุ่มครึ่ง ขอให้มีเฮทั้งประเทศนะคะรวยยกช่องกันเลยค่ะ ฝันคักฝันแหน่ที่แม่ตื่นเช้ามายังนำไปถามกับเจ้าบ่จ๊ะ
ตี 5สิแกล้งแหมแม่ยังสิกลับขึ้นไปนอนเนี่ย
นอนบ่หลับเลยบ่จ๊ะ
บ่หลับแล้วมันแกล้งแล้ว
<laughs> นอนบ่หลับกลับไปถามอีกเนี่ยว่า
ตี 5 ตี 5:25 นาทีพุ่นแหม
เพิ่นก็ยังยืนยันว่าเลขที่บ้าน52 52บ่จ๊ะ
52
52/2เนาะเพิ่นหมู่ 2 จ้ะ
ทับ2หมู่ 2
บัดนี้หนูยังว่าหนูบอกแล้วหนูก็ขนลุกแม่
ฮะ
พอยังเพิ่นบอกว่า52เนาะจ้ะ บัดนี้ทะเบียนบ้านก็52บัดนี้อัน เบอร์โทรก็52 บ้านเดี๋ยวลงท้ายด้วย52แม่
เออ ก็จังว่าก็ว่าไปถามมันมื้อเช้า
บัดนี้หนูสิอดใจสิมึงสิไปหาซื้อซะแล้วหือบัดนี้หือ
มันคือเข้ากันกับแม่เสามื้อเช้าเว้าให้เพิ่นเด้
จ้ะ จ้ะจ้ะ
เลขโทรจั่งใดสิมาเข้ากันกับอัน
อืม
โตเจ้าบอกแท้
จ้ะ
จักแล้วไผพะนะ อัน
มันก็เนาะอย่างว่าแหละความฝันเนาะแม่เนาะ
เพิ่นว่ามึงจดไว้เด้อเพิ่นสิไปซื้อเลขไทยเพิ่นเด้หั้นน่ะแม่น่ะ
จ้ะจ้ะ แต่ว่าคือแม่ไพเพิ่นก็ยังบ่ลืมเลขไทยอยู่พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เป็นวันจันทร์ วันที่27ตุลาคม68แม่ไพเพิ่นว่า เพิ่นอยากให้เล่นลาวก่อนนะพี่น้องเขาก็เลยไปกินตำลาวก่อนจะไปกินตำไทยพี่น้องเพราะว่ารู้สึกว่าวันพุธวันศุกร์ที่ผ่านมาแม่เพิ่นก็ให้16เข้าตรงๆพี่น้อง
จ้ะ ก็แม่น อืม
แม่เพิ่นก็มี FC หลายๆคนเพิ่นถูกอยู่พี่น้องเพิ่นก็ให้ค่าน้ำค่าไฟแม่เพิ่นอยู่พี่น้องแต่ว่าเย็นนี้ก็ขอให้ FC มีโชคมีลาภ ถูกตรงๆพี่น้องขอให้มาหาสองทีเถอะเนาะแม่เนาะ
ถือซุคนนั่นล่ะอิหยังก็ได้
อืมจ้าสาธุ
จ้ะ
กินข้าวไปแม่นี่
ฮะ
กินข้าวไปจ้ะ
ยังเขาไป
เดี๋ยวมาแต่เช้าโพดบ่
ลูกชายไปฆ่าไก่อยู่บ้านหนองลัง
อืมเอาคือได้ขาไก่
เขาอั่นโทรให้ไปฆ่าไก่
อืมเอาเสียงผู้ใดอยู่บนบ้าน
ผู้อ้ายตัวอยู่หั่น
เออ
ไอ้เหียง
อืมเพิ่นผู้นั้นกินข้าวกันยังเหมือนกันนะ
อันนั้นเพิ่นกินข้าวห้อยเกียเพิ่นอยากแต่เช้าตื่นขึ้นใส่ข้าวร้อนๆสิห้อยเกียให้
เออ แสดงว่ากินข้าวแซ่บอยู่เนาะจ้ะเนาะ
แซ่บ
อืม
สวยมากนะก็กินอีกตัว
อ่า จ้ะขอบคุณแม่ไพหลายๆที่ให้แนวทางขอ
ค่ะ
FC มีโชคมีลาภกับแม่ไพนะคะ
ค่ะได้สุคนสุคนเด้อ จ้าเรียกเขา